สวัสดีค่ะ วันนี้จูจะพามาทำไอติม วันนี้อุปกรณ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็จะมีโอริโอ้แล้วก็ นมแล้วก็ นมข้นหวานนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็นำโอริโอ้ มา ขยำขยำ นะคะ พอ ขยำแบบหยาบๆแล้วก็ตัดนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้นมนะคะ จะใช้เป็นนมอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ใช้เป็นนมวัวแดงนะคะ แล้วก็นมข้นหวานค่ะ ใส่น้อยใส่มากแล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ ชอบหวานน้อยหวานมาก แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเราก็ นำมาเทใส่ โอริโอ้ที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยว หกละ ค่อยๆเทนะคะ เดี๋ยวให้เช็ดก็ได้นะ โอเค พอเราเทเสร็จแล้วเราก็ เติมนิดนึง แล้วก็นำไม้มาเสียบนะคะ ใช้ไม้อะไรก็ได้นะคะ จะเป็นไม้ไอติมหรือไม้ที่ เราหาได้ง่ายๆ อันนี้เป็นไม้ตะเกียบที่ทำเองนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วแช่เย็นแล้วนะคะ แช่ฟรีซแล้ว นำมาแกะออกเนาะ ก็จะได้ไอติมโอริโอ้คลายร้อนค่ะ